นี่คือเรียกว่าถ้าเราเจอปัญหาที่มันใหญ่เลยเสาเนี่ยเสื่อมแล้วแล้วก็สูญเสียการรับน้ำหนักแล้ว
อยู่ไปคือมีแต่พังอ่ะ
วิธีการทำนะครับผมแนะนำอันแรกเลยใส่ปลอกฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจนะ
ใส่ปลอก ใส่ปลอกอะไรครับ
ใส่ปลอกหรือเวลาเราพูดว่าใส่ปลอกเนี่ย
ผมคิดไปไกลเลยนะฮะ
มันข้างนอกหรือข้างใน
ผมใส่ปลอกข้างนอกครับ
ใส่ปลอกข้างนอกถูกต้องครับใส่ปลอกเนี่ยอยู่ข้างนอกครับก็คือการทำปลอกของเสาขึ้นมาใหม่
ครับ อ๋อ
ก็มันมีสองแบบด้วยกันก็คือแบบที่โชว์เหล็กไปเลยก็คือเอาเหล็กเนี่ยนะครับมาหุ้มเสา
เหมือนใส่เฝือกอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนใส่เฝือกนะหุ้มเสาไปเลยภายนอกนะครับก็ขึ้นไปเลยแล้วก็รัดเสาไปเลยด้วยเหล็กแบบนี้ก็จะแข็งแรงมากขึ้นเพราะว่าปลอกเหล็กเนี่ยก็จะทำหน้าที่รับน้ำหนักแทนเสาปูนอันเดิมแต่ข้อเสียก็คือมันก็จะเห็นไอ้ตัวเหล็กปลอกเนี่ยจะไม่สวยเพราะฉะนั้นจึงมีแบบที่2ครับก็เหมือนกับเราหล่อเสาทับเลยก็คือเราผูกเหล็กนะครับเป็นเหล็กเส้นขึ้นมาใหม่เลยนะรอบเสาขึ้นไปแล้วก็ติดตั้งไม้แบบเข้าไปนะ
ป๊าบขึ้นไป อ่า นั่นหมายความว่ามันจะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นบริเวณรอบเสา
ใช่ครับ กับมันเพราะว่าเป็นการแก้ไขนะซึ่งก็อาจจะปกปิดด้วย finishing ต่างๆให้ดูสวยงามก็ได้
อืมครับ
เมื่อกี้ใส่ปลอกไปแล้วคราวนี้มีอีกวิธีหนึ่งเรียกว่าเสริมกำลังภายใน
โดยใช้ลมปราณแน่นอนสกัดจุด สกัดจุดแน่นอน
ไม่ใช่ไม่ใช่เสริมกำลังภายในชื่อมันก็บอกอยู่แล้วทำอะไรที่เกี่ยวกับภายในกรณีแบบนี้แนะนำให้ใช้กับคานที่ร้าวหรือเสาที่ร้าวก็แล้วแต่เมื่อเราเห็นรอยร้าวแล้วนะครับเราจะทำการกระทำเนี่ยให้มันขวางกับรอยร้าวนั้นโดยการเจาะรูเข้าไป
อืม
เจาะรูเข้าไปให้ผ่านรอยร้าวนั้นไปเลยนะแล้วเราก็ใส่เหล็กข้ออ้อยหรือเหล็กเสริมเนี่ยเข้าไปข้างในให้มันไปขวางกับรอยร้าวนั้นอยู่
อ๋อไปขัด
เหมือนเป็นการไปขัดไปดามมัน
โอเคเข้าใจ
นะครับแล้วก็อุดด้วยอีพ็อกซี่เรซินหรือว่าอีพ็อกซี่ mortar ครับรอยร้าวนั้นมันก็จะแข็งแรงขึ้นเสริมกำลังภายใน เสริมกำลังภายในไปแล้วมันก็ต้องมีเสริมกำลังภายนอกเสริมกำลังภายนอกเนี่ยในกรณีที่เสาร้าวคานร้าวนะครับเราก็ใช้แผ่นเหล็กประกับสองข้างของคานเลย
ครับ ประกบเข้าไปอย่างนี้
ประกับครับ
ก็คือประกบเสา
ประกบก็ได้
ให้มันประชิด มันดูเหมือนจะมีประโยชน์นะพี่
อ๋อมีครับ <laughs> มีประโยชน์
<laughs> ประกบเข้าไป
ประกบหรือประกับก็ได้แล้วแต่จะเข้าใจนะครับเอาแผ่นเหล็กนะสองข้างประกับก็ปึ้งเข้าไปนะแล้วก็เจาะรูแล้วใส่สลักเกลียวเนี่ยร้อยทะลุคานเข้าไปเลยร้อยทะลุแผ่นเหล็กคานแล้วก็ไปถึงแผ่นเหล็กอีกข้างหนึ่ง
ประกับ ประกับเข้าไป
นะ
มันเหมือนคล้ายๆดามกระดูกเหมือนกันนะ
คล้ายๆอย่างนั้นเลยเข้าใจถูกต้องเลย
ใช่ไหมดามกระดูกอะ
นะครับเหมือนดามกระดูกหรือใส่เฝือกแบบหนึ่งเพื่อให้โครงสร้างตรงนั้นมันยังทรงตัวอยู่ได้และมีประสิทธิภาพในการรับแรงยังมีอีกวิธีหนึ่งในหลักการเดียวกันก็คือเสริมกำลังภายนอกก็คือการใช้แผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ครับเอามารัดที่เสาหรือว่าคานซึ่งแผ่นนี้มันจะบางมันไม่ได้ช่วยในการรับแรงนะแต่ว่ารัดให้โครงสร้างทรงตัวอยู่ได้ครับ
อ๋อคือให้มันคงรูปเอาไว้
ใช่ครับ
แล้วข้อดีของมันมียังไงฮะ
ก็คือมันบางกว่าเหล็กนะการหุ้มเข้าไปโครงสร้างไม่ได้ถูกหนาออกมามากนี่คือข้อดีของมัน
อุ้ยอันนี้ก็ง่ายงั้นก็ตามบ้านเราก็ใช้แบบนี้ได้พันๆง่ายๆป่ะ
อ๋อ no ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับต้องทำด้วยผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงด้วยทำเองไม่ได้
อ๋อ ตามบ้านไม่ค่อยใช้
ครับ
เราจะเห็นได้ตามแบบอาคารสาธารณะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อย่างสุดท้ายแล้วครับก็คือการเพิ่มโครงสร้างครับจริงๆเราเพิ่มได้หลายที่นะถ้าสมมุติว่าโครงสร้างเดิมของเรามันไม่แข็งแรงแล้วเนี่ยแต่ผมจะยกตัวอย่างสัก3บริเวณแล้วกันนะ3บริเวณที่เราจะพิจารณา
ว่ามาเลยครับ
อย่างถ้าพื้นชั้นหนึ่งของเราวันดีคืนดีเรารู้สึกไปสำรวจแล้วเฮ้ยทำไมคานมันทรุดโค้งๆอย่างนี้ระหว่างเสา
คานแอนละ
นะก็สามารถเสริมเสาเหล็กใต้คานได้ครับเป็นเสาตอหม้อเข้าไปค้ำคานเข้าไปได้เลย
กี่ต้นดีครับ
อันนี้แล้วแต่วิศวกรครับให้วิศวกรกำหนดนะครับ
ครับ
ตำแหน่งที่2ครับก็คือตัวเสาในบ้านนี่แหละเราก็เสริมเสาเหล็กเข้าไปแบบชิดเลยชิดเสาบ้านเก่าเลย
คือเหมือนประหนึ่งเสาเดิมเลยฮะชิดกันเลยนะฮะ
ตั้งขึ้นไปเลย ใช่แล้ว เหมือนทำหน้าที่แทนเสานั้นไปเลยอย่างที่3ครับถ้าสมมุติว่าเสาคานเนี่ยนะมันไม่แข็งแรงเสริมเป็นรูปตัวยูคว่ำครับ
ก็มีทั้งเสาทั้งคานไปเลย
ใช่ครับประกอบกัน3ด้านอย่างนี้เลย
คือให้ชิดเสาชิดคานเดิมแล้วชิดเสาอีกด้านหนึ่งเป็นอย่างนั้นไปเลยนะฮะ
ชิด ใช่ ครับ แต่เหล็กที่พูดถึงเนี่ยต้องเข้าใจว่าเป็นเหล็กรูปพรรณที่มีความแข็งแรงนะครับ
อ๋อไม่ใช่เหล็กกล่องนะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ H beam I beam อะไรก็ว่าไป
ครับ ใช่ครับ
ครับ มีอีกเรื่องหนึ่งครับ
ครับ
คือบางคนเนี่ยเขาซื้อแบบตึกแถวเลยแล้วเขาซื้อทั้งแถวเพราะนั้นเขาอยากต้องการพื้นที่โล่งแล้วเสามันเยอะเขาจะตัดเสาให้หมดได้ไหมฮะ
อันนี้คือเห็นบ่อยมากเลยเดี๋ยวนี้มีการรีโนเวทเป็นร้านกาแฟ
ถูกต้อง
แล้วต้องการ space สวยๆตัดเสาออกตัดคานออก
เกะกะ ถูกต้องครับ
ก็ตอบตามหลักการว่าทำได้นะแต่ทุกอย่างนี้ต้องผ่านการดูแลด้วยวิศวกรโครงสร้างซึ่งในการที่จะตัดออกไปเฉยๆเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ใช่ตัดไปแล้วแบบอยู่ได้เลยมันต้องมีการเสริมโครงสร้างในบางจุดเพิ่มเช่นคานอาจจะใหญ่ขึ้นหล่อคานใหม่
อืม อืม
เสริมเสาเหล็กอะไรอย่างเนี้ยแต่ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องเข้าใจว่าคุณจะต้องมีงบประมาณที่เพิ่มเติมเข้าไปในส่วนเหล่านี้ด้วย
อืม น่าสนใจนะครับก็ทราบกันไว้นะฮะไม่ใช่ว่าไปทำเองโดยผู้รับเหมาทั่วไปไม่ได้นะครับ
ครับ
นับว่าเรื่องที่พูดมาเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับสำหรับการรีโนเวทบ้านเก่าเนี่ยนะฮะแล้วก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่เซฟด้วยนะครับที่มาแนะนำกันในวันนี้นะครับแล้วก็ฝากบ้านและสวนปรึกษาหารือด้วยนะครับใน EP ต่อไปเนี่ยบอกได้เลยว่าจะมีประโยชน์ทั้งหมดนะฮะไม่ใช่ความรู้เกี่ยวกับแค่เรื่องบ้านนะเรื่องสวนเราก็ให้ความรู้นะครับเรื่องการเกษตรเราก็ให้ความรู้รวมถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงเราก็ให้ความรู้อีกหน่อยอาจจะเป็นเรื่องของ Explorer Club บ้างก็ได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามบ้านและสวนของพวกเราด้วยนะครับจักรวาลเรามีเยอะมากนะครับมีตั้งแต่บ้านและสวนนะฮะมี Room นะครับมี My Home มี National Geographic นะครับแล้วก็บ้านและสวน Explorer Club นะครับแล้วก็บ้านและสวน Garden and Farm และบ้านและสวนเพชรอย่าลืมเลยนะครับฝากติดตามพวกเราด้วยครับ